สถิติโคตรสุด ธีราทร บุญมาทัน เบอร์หนึ่งแห่งการปั้นเกมไทยลีก ถ้าพูดถึงแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งเมืองไทยในยุคนี้ คงไม่มีใครไม่พูดถึงชื่อของโกอุ้ม ธีราทร บุญมาทัน กัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่ยังคงยืนหนึ่งเรื่องการสร้างสรรค์เกมแบบไม่มีใครแตะได้ จากสถิติสุดโหด ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมา 6 ฤดูกาลหลังสุด ไม่มีนักเตะคนไหนในไทยลีกที่มีส่วนร่วมในการปั้นเกมมากกว่าธีราทร สร้างโอกาสรวมมากที่สุด 286 ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญมากที่สุด 37 ครั้ง แอสซิสต์มากที่สุด 34 ครั้ง เรียกว่าโกอุ้ม คือผู้นำตัวจริงของปราสาทสายฟ้าทั้งในและนอกสนาม ไม่ว่าจะจ่ายสั้น เปิดยาว หรือเตะมุม ทุกจังหวะของเขามีความหมายเสมอ แต่ที่เซอร์ไพรส์แฟนบอลไม่น้อยก็คือ แม้จะมีตัวเลขระดับ World Class ขนาดนี้ แต่มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือใหญ่ของบุรีรัมย์กลับเลือกที่จะไม่พูดถึง หรือชูประเด็นเรื่องนี้เลย เพราะสิ่งที่เขาต้องการจากธีราทรไม่ใช่แค่สถิติ นี่แหละ ธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายที่ไม่ต้องโชว์เยอะ แต่เล่นทีมีของทุกนัด